คุณบุญมี คุณสามารถบอกกับคุณตาปึงนะคะบอกว่า พอเห็นคะแนนลดมาเนี่ยก็เสียแล้วจริงๆ คุณพรก็ขอเชิญเพื่อนๆเข้ามา พบปะพูดคุยกันได้นะคะ เล่นตรงนี้เลยนะเมื่อวานอะไรก็ไม่รู้มาชนถึงว่าอุปสรรคมากเหลือเกินนะ คุณพ่อ กลัวดีนะ 4เลยเวลาอีก10 นาทีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ้านวันนะคะ อย่างวันนี้วันเมื่อวานมันก็ดูตักตอรี่นะคะขอบคุณคุณรุ่งนภานะคะเจ๊เอี้ยงนะคะแล้วก็คุณเจริญชัย นะคะก็คุณไพศาลนะคะแล้วก็แม่ตั้งกี่รอบไม่รู้ <laughs> เดินไปทางไหนก็เจอแต่คุณแม่นะ <laughs> ขอบคุณนะคะกับดวงใจแล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ ครับ พอเห็นคะแนนลดมาเนี่ยก็เสียแล้วจริงๆ คุณพรคุณน้ำเพชรบอกว่าสวัสดีคุณนายวันทานข้าวยังไม่ทานเลย ไม่เป็นไรพี่จะอยู่กับน้องวันส่วนมากจะเข้ามาชั่วโมงแรกมากกว่านะแต่ก็กลายมาเข้ามาชั่วโมง ที่สองก็เยอะนะ ก็ เป็นอะไรที่ ต้องไปเช็คน้อง ปรากฏว่า ไม่น่าไปเช็คเลย ถ้ารู้อย่างนี้ไม่ไปเช็คเลย ตาจ้านะคะ กำลังใจนี่ราคาสำคัญเลยนะคะ ทางปลอดภัยนะคะแล้วเราก็คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ทายกันอยู่เรื่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะกับน้ำใจตรงนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมมันได้ลุ้นไม่นอนใช่ไหมคือหมายถึงว่าหลานเนี่ย รอ หลานไม่นอนจนแบบว่า 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอย่างนี้ใช่ไหมดึกนะคะอ๋อใช่พี่ต้อยนะคะ เปิดดึก ใช่ <laughs> มันก็ คือไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริงๆแบบนั้นขึ้นมาไม่ดีนะมันว่าถ้าแต่ตี 4นะมันยังไม่ตื่นแน่เลยนะแต่ว่า 11 โมงเนี่ยวัน ตอนนี้มันยังไม่ได้เข้าบ้านใคร 11 โมงอะค่ะ สวัสดีนะคะคุณเจเอี้ยงนะคะผลไม้สดนะคะ ไม่ใช่ คุณสุธาพรมาแล้วนะคะปลอดภัยนะคะแล้วเราก็คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ วันก็จะเปิดบ้านอยู่ที่ 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ แต่วันนี้วันสายเพราะว่าวันไปข้างนอกมานะก็เลย ไม่เห็นเลยวันนี้ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพ่อแม่พูดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันก็ไม่กล้าพูด ทางสตอรี่เนี่ยถ้าเกิดเรากดแป๊บเดียวนะมันก็จะไปเลยนะมันไปเลยถ้าเกิดว่าไปทางธรรมดานี่ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิด เอาดอกไม้มาให้นะคะดอกกุหลาบเลยนะคะคุณพรพาเพลินก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพราะวันเป็นแบบเข้าไปแล้วก็คืออ้าวพอดีพอ เดินไปเรื่อยๆเอาก็เจออีกแล้ว <laughs> นอนหลับปุ๋ยเลยเนี่ยตอนหลับปุ๋ยเลยนอนหลับปุ๋ยเลยเนี่ยโอ้ยแม่นั่งหน่อยเถอะ เมื่อยอ่ะ ขอบคุณอาจารย์อุดรนะคะที่เปิดดวงตาให้วันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องสุภวรรณเนี่ย เหมือนใจตรงกันเลยเหมือนเราใจตรงกันเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนะคะ คุณอุดมบอกว่ามาส่งสาย คุณอุดมนะคะอยู่จังหวัดอะไรนะคะคุณ ขอบคุณนะคะคุณแม่นุชนะคะ สายสักหน่อยนะคะพอดีพาน้องแมวไป ข้างนอกมาหาคุณ ข้างนอกนะไปหาต้องไปคลินิกไปอะไรเงี้ย คุณพรพาเพลินบอกว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มครับนะคะคุณพรกินเผื่อวันด้วยหรือเปล่าคะนะคะวันนี้ทานข้าวอะไรคะ ไปทีละคนอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคือช่วยๆกันดันให้ผ่านก่อน เพราะคนที่ใกล้แล้วเนี่ยก็คือใกล้คุณพ่อพี่ต้นต้องกินข้าวเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะลูกนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ ให้ความรู้สึกดีๆนะคะ พี่ต้อย นอนดึกด้วยแหละ พี่ต้อยเปิดบ้านดึก ปลื้มมากๆเลยนะคะ ที่ทำได้ขนาดนี้นะ ได้วันละเป็นหมื่นนะโอ้ย ช่วง5 โมงเย็นนะคะ5 โมงเย็นคุณเจริญชัยก็เปิดบ้านอยู่ที่ช่วง4 โมงเย็น ก็วันนี้ก็คิดว่า จะไม่มีเพื่อนมาเท่าไหร่เลยนะคะแต่ปรากฏว่าก็มีมาเยอะอยู่นะคะวันนี้ทาพร ต่อกับคุณวรัญญานะคะบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามา ดีเท่าไหร่ นะคะเดินทางปลอดภัยกับคุณอ้อยต้อยนะคะ ขอให้ผ่านกันไวๆนะคะเดี๋ยวขอไปดูคลิป แตกแสนหน่อยนะ อยากไปดู <laughs> ว่าหาไม่เจอ จ้านะคะ โอ้ใกล้จะเป็นบัณฑิตแล้วอย่างนี้นะคะ ไปเจอแต่มันก็ไม่ได้ทักอะไรมากเพราะว่ามันพาน้องไปหาหมออยู่ เฮ้ยเขาไม่ให้พูดใช่ไหมคะ ก็พอดีพาน้องก็ไปหาไป คลินิกก็ มาสาย <laughs> ก็เลยรีบ แล้วพอตอนเย็นก็พาน้องไป น้องเขาไม่ค่อย อันนั้นไม่รู้เขาให้พูดหรือเปล่านะคะ พี่มันก็ไม่กล้าพูด หลายนาทีแล้วล่ะ ขอบคุณทั้งสองน้องตานะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะคะ พี่สุดใจคะ ลงมาคุยกับวันก็ได้8 นาทีนะคะก็ขอบคุณทุก ได้แล้วก็จะออกไปทำคลิปข้างนอกดีกว่านะคะแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ เตรียม power bank อะไรเงี้ยเพราะว่าโทรศัพท์มันแบตมันจะหมดบ่อย น้องสิริวัลพี่โอ้ยคุณพี่ยังอยู่ใช่ไหมพี่ขอโทษด้วยมันไม่เห็นน่ะมันขอตรงพี่ จังเลยนะหัวใจ คุณแม่วันนี้คุณแม่สิทธินีก็สอนวันอยู่นะคะ หัวใจ แดงๆ มองไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้นะคะไม่เห็นพี่เขา ก็พี่เขาอยู่บนข้างบนแล้ววันก็ไม่รอบคอบ สวัสดีค่ะเจพี่น้ำใจก็บอกว่าสวัสดีค่ะเจ๊เอี้ยงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันวันนี้นะ เขาน่ารักแต่เขางอแงนะคะเด็กอย่างนั้นแหละค่ะ คุณสุธาพรบอกว่าทานแล้วจ้านะคะจ้าจ้าใจส คุณน้ำเพชรบอกว่าสวัสดีคุณนายวันทานข้าวยังไม่ทานเลย ไม่เป็นไรพี่จะอยู่กับน้องวัน เพราะปกติถ้าเกิดว่าพี่ยังอยู่เมื่อก่อนนะพี่ก็คอมเมนต์อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นคอมเมนต์พี่ไงอันนี้พอพี่ไม่ได้คอมเมนต์